ข้อต่อมาคือเรื่องแพ็กเกจ
ค่ะ
แล้วบอกประมาณว่าแพ็กเกจราคาถูกซึ่งกฎตามข้อตกลงกันว่าจะต้องมีแพ็กเกจราคาถูกอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ถึงเวลา เป็นแพ็กเกจลับ ไม่บอกใคร
เป็นโปรลับ
เป็นโปรลับมาถึงเวลามันก็มีราคาถูกแต่จริงๆขายนิดเดียวแต่ไอ้ที่ขายส่วนใหญ่มันของแพงอันนี้คือข้อครหา คุณจักรกฤษณ์ว่ายังไงฮะ
ครับ ขออนุญาตชี้แจงอย่างนี้นะครับ
อืม
ว่าจริงๆเนี่ยคำว่า แพ็กเกจโทรศัพท์เนี่ยเราใช้โทรศัพท์กันมาตั้งนานแล้วเนี่ยจะรู้เลยครับว่าแพ็กเกจแต่ละค่ายเนี่ยมีเยอะมาก
อืม
ของ True นะครับทั้งแพ็กเกจเก่าแพ็กเกจใหม่บวกกับ dtac แพ็กเกจเก่าแพ็กเกจใหม่เนี่ยมีเป็น เกือบพันแพ็กเกจครับคุณสรยุทธ
ใช่ฮะผมเชื่อ
เกือบพันแพ็กเกจ
เออ
ทีนี้เวลาเราจะโฆษณาขายหรือจะบอกว่าจะต้องเอาแพ็กเกจมาพันแพ็กเกจไปโชว์ให้ลูกค้าดู มันก็ ลำบากนะครับแล้วก็ลูกค้าเองเขาก็
อืม อืม
ไม่รู้จะเลือกยังไง
อืม
วิธีการเราทำไงครับเราก็เลือกแพ็กเกจที่เป็นมาตรฐานแพ็กเกจหลักที่ลูกค้าส่วนใหญ่ใช้
อืม อืม อืม
นะครับต้องบอกว่าพฤติกรรมการใช้งานเนี่ยแล้วเราก็เอาแพ็กเกจที่มีอยู่เป็นร้อยเป็นพันเลยของเราเลยเนี่ย
อืม
มาเลือกนะครับเนื่องจากว่าเรารู้อย่างเช่นคุณสรยุทธวันนี้ผม
อืม
ไม่รู้ชื่อคุณสรยุทธแต่ผมรู้ว่าในข้อมูลเบอร์เนี้ย
อืม
คนนี้เขาใช้ โทรศัพท์ยังไงเขาโทร Data เป็นหลักเขาใช้โทรด้วย Voice เป็นหลักคนนี้ส่ง SMS เป็นหลัก
เขาดูหนังเป็นหลักเขาดู YouTube เขาอะไรไง
นะครับคนนี้โทรกลางวันคนนี้โทรกลางคืน พอเรารู้ว่าพฤติกรรมของลูกค้าเป็นยังไง
อืม
เราก็มาออกแบบแพ็กเกจให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้าในแต่ละกลุ่มเราก็เอาแพ็กเกจที่เป็นแพ็กเกจหลักเนี่ยไปติดไว้ที่เว็บไปอยู่ในร้าน
อืม
ขายสินค้าของเราตาม dealer หรือที่
อืม
True Shop
อืม
แต่เราไม่สามารถเอาทั้งพันโปรไปโชว์ได้มันเลยเป็นที่มาของโปรลับไอ้โปรนี้แอบขายโปรนี้ไม่บอก
อืม
ถ้าไม่ถามถึงจะไม่ขายโปรนี้เลยไม่จริงครับเราขายทุกโปรอยากให้ทุกคนมาใช้โปรเราแต่ไม่รู้จะโฆษณาทั้ง800แพ็กเกจพันแพ็กเกจยังไงเราก็เลือกโปรมาตรฐานมาครับคุณสรยุทธก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่เอาโปรเขาบอกว่าขายแต่โปรแพงจริงๆไม่ใช่ครับมีตั้งแต่โปร100
อืม อืม
บาทเลยครับ
อืม
นะครับแล้วมีทั้งโปรรายวันโปรรายเดือน
อืม
โปรรายสัปดาห์โอ้โหมีมันเยอะจริงครับคุณสรยุทธผมขอตอบประเด็นนี้อย่างนี้ครับ
อ่า อ่า ผมเข้าใจคือถ้าให้ความเป็นธรรมนะ
ค่ะ
มันไปนำเสนอทุกอย่างไม่ได้หรอกแต่ว่ามันเหมือนกับว่าโทรศัพท์เราใช้เขาก็จะรู้เลยว่าพฤติกรรมของพี่ใช้โทรศัพท์อะไรเป็นหลัก
อืม
ชอบไปซื้อของที่ห้างใช้อะไรยังไง แบบเนี้ยประมาณเนี้ยรวมถึงใช้ดู YouTube เป็นหลักดูโน่นดูนี่ใช้ Data ใช้ไว้อะไรยังไง แล้วก็ระบบก็จะส่งเข้ามาเลยว่าผมเหมาะกับแพ็กเกจไหนถ้ามองในมุมบวกนะ
ใช่ครับ
อันนี้ดีที่สุดกับคุณเลยประมาณนั้นถูกไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมันก็มีบริการเสริมอีกมากมายอะไรต่างๆก็บอกว่าอย่างนั้นถูกไหมฮะ จาก
ถูกครับ
เขาเรียกว่าอะไรการพัฒนาของระบบ telecom มันไม่ได้เป็นเฉพาะเรื่องการใช้เน็ตหรือใช้ไวแล้วมันหมายถึงบริการอื่นๆผมชอบดูฟุตบอลอะไรประมาณนี้สมมติอย่างนี้เป็นต้นถูกไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่ แต่มันก็มีข้อครหาเป็นต้นว่าโปรเล็กสุดแบบเติมเงินถึงเวลา เอาไม่ขายแล้ว ต้องเอาอันอื่นแล้ว
อืม
มีไหม
ขอชี้แจงอย่างนี้ครับในแพ็กเกจแต่ละอันเนี่ยอย่างที่เราบอกนะครับเรามีแพ็กเกจแบบ เติมเงินและแบบรายเดือน
อืม
แล้วทุกแพ็กเกจเนี่ยมันจะมีรอบเขาเรียกว่ารอบบิลนะครับแพ็กเกจรอบบิล6รอบบิล12รอบบิลนะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยจะทราบตอนเลือกอ๋อถ้าคุณจะใช้ไอ้โปรแบบนี้นะอันนี้มันมี6รอบบิลอันนี้มี12รอบบิล
ใช่ อืม อืม
นะครับแล้วก็เขาก็ใช้ไปตามนั้น
อืม
นะครับทีนี้เมื่อหมดรอบบิลนั้นนะครับ เมื่อหมดรอบบิลแล้วใช้ไป6รอบบิลแล้วหรือบางคนใช้12รอบบิลแล้ว
อืม อืม ครับ
พอก่อนจะหมดเราก็จะมี SMS ไปแจ้งลูกค้า
อืม
นะครับ
อืม
ว่าวันนี้นะครับโปรเน็ตอย่างยกตัวอย่างนะครับผมอ่านให้ฟังนะครับ
อืม
ใน SMS เนี่ยโปรเน็ตไม่อั้นที่คุณใช้อยู่ครบรอบสิทธิ์แล้ว
อืม
รอบถัดไประบบจะต่อโปรให้
อืม
บาบาบาเป็นโปรซึ่งโปรเนี่ยจะเป็นโปรที่เนื่องจากที่ว่ามันมีโปรให้ลูกค้าเลือกเยอะเนี่ยเราคิดว่าโปรเนี่ยเหมาะกับลูกค้า
อืม
เราก็แจ้งโปรนี้ไป นะครับ
มันก็จะถูกครหาว่าข้อที่หนึ่ง
เพื่อบอกว่าเพียงพอต่อคุณ
มันจะถูกครหาแทรกนิดนึงไอ้ที่เสนอไปจะถูกครหาข้อที่หนึ่งแพงขึ้นครหาข้อที่สอง ลดความเร็วลงอันนี้เขาจะครหา
ครับที่เขา คือข้อแรกตอบเลยเราไม่ได้บังคับหรือฟอร์สให้ลูกค้าเปลี่ยนโปร
อืม
นะครับอันนี้ยืนยันเลยนะครับแล้วก็เมื่อวานก็ยืนยันกสทช.
อืม อืม
แล้วก็จะทำหนังสือไปชี้แจงไปแล้วสอนในนามบริษัทแต่ว่าเราไม่มีนโยบายและเราไม่ดำเนินการบังคับให้ลูกค้าเปลี่ยนโปร
อืม
อันนี้ confirm กับคุณสรยุทธเลยครับ
อืม
แต่สิ่งที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าเนื่องจากว่าแพ็กเกจนั้นมันหมดครับ เมื่อหมดอายุลงไปลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะเลือกโปรโมชั่นใหม่ตามที่ลูกค้าต้องการ หรือนะครับหรือเราให้สิทธิ์ลูกค้ายังคงใช้แพ็กเกจเดิมได้อยู่
ต่อไป
นะครับ ใช่ครับโดยลูกค้าจะต้องกด USSD ที่เราแจ้งไปใน SMS นี่แหละเราก็บอกว่าลูกค้าต้องกดมานะ เพื่อจะ confirm ว่าคุณ ตกลงจะใช้แพ็กเกจเดิมของคุณนะ แต่นี่หมายความว่าลูกค้าต้องแพ็กเกจหมดอายุนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วเราจะส่งให้ลูกค้าทุกคนเลย
ใช่ใช่
แล้วบอกว่าให้คุณจะต้องเปลี่ยนไปใช้แพ็กเกจแพงไม่เลยนะครับ
เออถ้างี้ก็แปลว่า ลูกค้าถึงแม้แพ็กเกจจะหมดอายุเช่นผมซื้อตอน12รอบบิลมันหมดแล้วเนี่ยเขาแจ้งมาแล้ว
ครับ
ผมไม่เปลี่ยนที่คุณเสนอผมจะใช้อันเดิมขอต่อก็ได้เหรอ
ครับ ใช่ครับก็กดไปเราจะมี USSD บอกเลยงั้นคุณจะไปใช้แพ็กเกจเดิมคุณสมัครกด *104 *588# อย่างนี้เป็นต้นครับผม
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ถ้าอย่างนี้ก็โอเคนะคือก็ให้ใช้เหมือนเดิม
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงแม้แพ็กเกจจะหมดอายุไปแล้วก็ยังถ้าคุณอยากจะใช้ต่อก็ให้คุณใช้ได้
ใช่ครับ
ทั้งระบบเติมเงินและระบบรายเดือนใช่ไหม
เมื่อกี้พูดถึงทั้งสองระบบแต่ว่ามันจะแยกรายละเอียดนิดหนึ่งตรงระหว่างรายเดือนกับเติมเงิน
อืม อืม
นะครับไอ้เติมเงินเนี่ยมาใช้แพ็กเกจเดิมได้เลย
อืม
แต่พอไอ้โทษแบบรายเดือนแต่พอเป็นเติมเงินเนี่ย
รายเดือน อืม
นะครับลูกค้าจะต้องเติมเงินนะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้ลูกค้า ถ้าเป็นแพ็กเกจเดิมลูกค้าอาจจะ ไปสมัครใหม่โดยกดไปที่1242หรือแจ้งไปตามแพ็กเกจลูกค้าจะกด USSD เหมือนแบบ รายเดือนไม่ได้ครับ
เข้าใจรายเดือนมันก็คือต่ออัตโนมัติไปเลย ผมยืนยันไปปุ๊บก็ต่อไปเลยถูกไหม
ใช่ครับ
แต่เติมเงินเนี่ยมันต้องไปเติมใหม่เติมทุกเดือนถูกไหม มันก็ต้องทำแต่ว่าก็ยังเลือกเติมในแพ็กเกจเดิมที่หมดอายุไปแล้วได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อ อ่ะเพราะฉะนั้นก็ดูครบถ้วนกระบวนความและได้ชี้แจงยืนยันหลักฐานกับกสทช.ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไปยืนยันแล้วแล้วก็เหลือจะทำหนังสือเป็น คือเขาให้ยืนยันเพิ่มเติมครับก็เมื่อวานก็ไปยื่นเอกสารบางส่วนแล้วแต่เดี๋ยวภายในวันศุกร์นี้จะพยายามไปยืนยันให้ครบถ้วนเลยครับ
อ่า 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 ระหว่างนี้ถ้าเกิดใครมีปัญหาติดต่อไปที่ทรูได้ถูกไหม
ถูกต้องครับ
อ่า
1242ครับผม
แล้วก็รวมถึงสัญญาณมันควรจะแก้ให้มันหมดข้อครหาว่าสัญญาณไม่ดีเนี่ย คือมันใช้เวลานานไหม
จะพยายามให้เร็วที่สุดครับจะพยายามให้เร็วที่สุดแล้วก็มันไม่ได้เป็นทั้งประเทศพร้อมกันนะครับมันจะเป็นบางพื้นที่บางช่วงเวลาแค่นั้นเองครับ
อืม อืมอืมอืม แล้วตัว
อย่างเช่น เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผม ฟังที่คุณสรยุทธพูดถึงว่าบนตึกใช้ไม่ได้อะไรพวกนี้ครับอาจจะขอชี้แจงเพิ่มเติมตรงนี้ได้นิดนึงไหมครับ
อืมอืม ว่า
ว่าเนื่องจากว่าไอ้ทางเทคนิคเนี่ยเวลาเสาสัญญาณเนี่ยถ้าตึกที่มันสูงกว่าตัวเสาเนี่ยสัญญาณมันขึ้นไปบนตึกไม่ถึงครับ
อืมอืม
นะครับเราก็ต้องใช้คำว่า indoor cell site เราต้องไปติดต่อกับเจ้าของตึกนะครับเพื่อจะขอไปติดเจ้า
อืม อืม
indoor cell site ในตึก นะครับ
อืมอืมอืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่บางที่เป็น 4G เป็น 5G รวมกันเดิม มี cell site indoor เป็นของ dtac อยู่วันนี้เป็นของ True ด้วยเราจะปรับอะไรยังไงมันเลยอาจจะทำให้ในอาคาร
อืม
บางตึก
อืม
นะครับ
อืม
อาจจะมีปัญหา
อืม
นะครับก็เดาไว้ว่าที่ช่อง3น่าจะมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันก็ส่งทีมงานไปดูแล้วครับ
มา อืมเหรอน้องไบร์ท 5G ยัง
5G ค่ะ มี2 ขีด
อ๋อเหรอ ฮะ
2ขีด
สองขีด
แต่เป็น 5G นะคะ
อ๋อนี่ยกเป็นตัวอย่างคือมันเป็นลูกโซ่อะพอมันเปลี่ยนตัวไอ้ตรง cell site แต่ละจุดปุ๊บมันก็จะกระทบกับไอ้ออกระบบที่ออกแบบไว้เดิมแต่ละตึกถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นก็ขอเวลาในการปรับปรุงแก้ไขแต่ยืนยันใช่ไหมว่าไม่ได้ลดเสาในความหมายก็คือไม่ได้ลด cell site ลงมา
ยืนยันครับผม
อ่า
ยืนยันครับ
ทั้งสองค่ายยืนยันทั้ง DTAC กับทรูซึ่งโดยเทคนิค เมื่อสมบูรณ์มันจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนถูกไหม
ถูกครับจะดีขึ้นมากเลยครับเพราะวันนี้
ไม่ได้ลดการลงทุนประหยัดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการลงทุนนะ
โอ้ไม่เลยครับเรารวมกันเพื่อประเทศไทยเพื่อคนไทยได้ใช้งานได้ดีที่สุดครับคุณสรยุทธยืนยันเลยครับแล้วก็วันนี้เราเป็นความตั้งใจเราตั้งแต่วันแรกที่รวมกันเลยครับจนวันนี้ยังคงต้องทำงานอย่างหนักเพื่อให้ลูกค้าได้ให้บริการที่ดีที่สุดครับคุณสรยุทธครับ
อืมอืม ฮะ ครับ เอ๊ะได้คุยกับทาง AIS บ้างไหม คือมีคนตั้งข้อสังเกตว่ามันทำอะไรบังเอิญคล้ายๆกันในเวลาเดียวกัน
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยผมยืนยันเลยครับไม่เคยคุยแล้วยังแข่งกันอยู่ทุกวัน
อืม
นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยถ้าคุณสรยุทธดูข่าวตอนนี้
อืม
AIS กำลังทำโครงการที่เรียกว่า ผมเพิ่งอ่านเจอเนี่ย coverage 4 นะครับก็คือว่าไอ้
อืม
พื้นที่ที่อยู่ติดทะเลต่างๆเนี่ยจะมี
อืมอืม
coverage ที่ดีเนี่ย
อืม
เราทำเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วครับคุณสรยุทธแล้วก็วันนี้ก็แข่งกันนะครับเมื่อทูทำเสร็จแล้ว
อ๋อ
AIS จะยอมได้ไงเขาก็มาทำแข่งกับเรา
อืมอืมตกลงการแข่งขันยังสมบูรณ์อยู่เหรอยืนยันเหรอ
นะครับคือทุกคนเนี่ยก็แข่งขันกัน โอ้โหดุเดือดเหมือนเดิมครับนะครับ
อืม
เราเสร็จปีที่แล้ววันนี้ปีนี้เขาก็ต้องมาแข่งกับเราเหมือนกันในที่อื่นที่ไหนที่เขาดีกว่าเราเราก็ต้องตามไปให้ดีกว่าเขาให้ได้ดังนั้นลูกค้าประชาชน
อืม อืม
เชื่อเลยครับเราแข่งกันเหมือนเดิมนะครับเปิดจะหนักกว่าเดิมด้วยตอนนี้ครับ
อืม อ้าวเหรอฮะอ้าวเดี๋ยวตามกันดูวันนี้มีอะไรจะฝากถึงใครไหมฮะคุณจักรกฤษณ์ครับ
ก็ผมก็อาจจะฝากกสทช.ครับเพราะว่าเข้าใจว่าเป็นรับบทหนักเลยเพราะว่าเป็นองค์กรที่อยู่ตรงกลางนะครับจริงๆแล้วผมฝากที่ให้กำลังใจนะครับกสทช.เพราะว่าทุกวันนี้เราใช้โทรศัพท์กันได้ในราคาที่ถูกมากนะครับคุณสรยุทธเราถูกติดอันดับโลกเลยนะครับ
อืมอืม อืม
ก็เพราะกสทช.เนี่ยเขากำกับ
อืม
นะครับแล้วอันที่สองเราได้เทคโนโลยีที่ดี 5G เนี่ยประเทศอื่นยังไม่มีเลยเนี่ยนะครับผมก็ไปมาเกือบรอบโลกแล้วไม่เคยมีสัญญาณที่ไหนดีเท่าที่เมืองไทย
อืม
ก็เกิดจากการกำกับของกสทช.นี่แหละครับ แต่นี่ก็อยากจะให้กำลังใจเพราะว่าวันนี้ทุกเป้าบอกไปว่ากสช.กำกับไม่ดีปล่อยให้สัญญาณไม่ดีปล่อยให้ลูกค้าจ่ายแพงขอยืนยันครับว่าเขากำกับได้ดีมากๆเราก็ยัง ต้อง สู้กันต่อไปก็ขอให้กำลังใจทางกสทช.แล้วก็ขอยืนยันว่า
อืม
True นะครับยังคงจะดูแลลูกค้าให้ได้การใช้งานที่ดีที่สุดครับประสิทธิภาพที่ดีที่สุดจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับคุณสรยุทธ
อืม ครับ คืออย่างฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็บอกเลยกสทช.สำนักงานนะเกียร์ว่างไม่บังคับใช้มาตรการต่างๆเลย อ่า เป็นยังไงเขาบอกว่าอย่างนี้เหมือนกับว่าโอ้โหก็สำนักงานที่ปล่อยเกียร์ว่างเลยอยากจะทำอะไรทำเลยอะไรประมาณนั้นนะ
อ๋อแต่ข้อเท็จจริงไม่ใช่เลยครับผมมาถูกเรียกไปเกือบทุกวันอาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์วันนี้กสทช.ไป
อืม
พยายามแก้ปัญหาเรื่อง SMS นะครับเรื่อง call center เถื่อน
อืม
นะครับวันนี้ลูกค้าที่
อืม
มีการใช้งานเกินกว่า300 คอต่อวันกสทช.ก็มาบังคับให้เราต้องไปแจ้ง
อืม อืม
ให้ปิดให้แจ้งลูกค้ามาลงทะเบียนคือเขามีกิจกรรม อะไรมีประกาศที่ต้องควบคุมกำกับมากมายครับ
อืมเข้าใจไม่ผมหมายถึงว่า
ผมเชื่อว่าเขาไม่ได้เกี่ยวว่างหรอกครับ บางทีทำมากไปด้วยซ้ำ
ผมหมายถึงทรูกับดีแทครู้สึกบ้างไหมว่าถูกเขาตรวจสอบอยู่
รู้สึกครับเพราะว่าอย่างที่ เรียนคุณสรยุทธนะครับ
อืม
อันนี้ก็ไม่ได้มาอวยกสทช.นะครับเพียงแต่บอกว่าเขาก็กำกับเราแบบ
อืม
โอ้โหถามจนเรานึกในใจว่าเราส่งเอกสารไปไม่รู้กี่รอบแล้วคุณจะมาถามอะไรเรามากมายอย่างแพ็กเกจเนี่ยเราส่งไปบอกว่าราคาเรา ต้องอยู่ในภายใต้กำกับถูกลงไป
อืม
12% นู่นนี่นั่นเขาก็มาตามให้เราส่งเอกสารยังคงมีการติดตามอยู่ตลอดเวลาครับแล้วเราเองก็
อืม ครับ อืม
ส่งให้ปฏิบัติตามประกาศกสทช.ทุกอย่าง
ครับ
ผมไม่ได้รู้สึกว่ากสทช.เกียร์ว่างครับ
ครับ อืมอืมอ่ะขอบคุณมากครับคุณจักรกฤษณ์เช้าวันนี้ที่มาอธิบายนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณสรยุทธขอบคุณสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับอ่ะนี่ฟังตรงๆเลย เขาให้ข้อมูลอย่างนี้เราก็ต้องรับฟังถูกไหมหลังจากเกิดข้อสงสัย
ค่ะ
อ่ะน้องไบรท์เดี๋ยวรีบแจ้งไปนะที่ไหนอ่ะ พี่เองก็เช่นเดียวกัน
<chuckles> 1242
อ่ะ จดเลยนะ
แต่คุณผู้ชมก็บอกโทรติดยากนิดนึง
ฮะ โทรติดยากเหรอ
อาจจะเป็นเพราะว่าคนโทรเยอะไงคะ คนโทรไปต้องการจะแจ้งนี่แหละใบว่า
เออ ไอ้เราก็ลืมถาม โทรติดยากใช่ไหม
ค่ะ
เอาเหรอ
โทรติดยากแต่ว่าทุกคนอาจจะโทร
โทรดูไหม โทรดูจะเป็นการแกล้งไปไหม
<chuckles>
ฮะน้องไบร์ทลองโทรไหม
และแจ้งว่าตึกเราอย่างเงี้ยเหรอคะ <chuckles> แต่ว่าเมื่อกี้คำอธิบายคือบนตึกอะถ้าตึกมันสูงกว่าตัวเสาสัญญาณมันจะขึ้นมาไม่ถึง
ซึ่งปกติมันจะมีระบบที่ออกแบบไว้เดิมมันจะถึง
ค่ะ
เรากำลังหมายถึงว่าจู่ๆมันรู้สึกมัน drop ลง
ค่ะ
ใช่ไหมมันอาจจะเกิดขึ้นเหมือนลูกโซ่ปฏิกิริยาลูกโซ่น้องไบร์ทรู้จักใช่ไหม เนื่องจากเขาเปลี่ยนจุดตั้ง cell site มันก็จะส่งต่อ1 2 3มันก็ต้องคือมองแบบให้ความเป็นธรรมเหมือนกัน ถึงแม้ต้องยอมรับผมก็รู้สึกว่าช้า ในบางจุด